สวัสดีค่ะ น้องลูกปัดมิสาซากินะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้มาหน้าสดด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำ skin care routine กันนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะเป็น part หนึ่งนะคะ จะทำเป็น in the morning นะคะ หรือในตอนเช้านั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ มาเริ่มกันเลย หน้าที่เห็นนี้ก็คือหน้าสดที่ล้างหน้าแล้วนะคะ ตอนเช้าน้องปัดจะใช้ตัวนี้ล้างหน้านะคะ นั่นก็คือ Pore Solution นะคะ Oil Control Cleansing Gel นะคะ ของ Q Paste นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขนาดบรรจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาไม่แพงด้วย เนื้อเจลเดี๋ยวจะบีบให้ดูนะคะ เนื้อเจลเขาจะเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้ เออ แล้วก็มีกลิ่นของ citrus ประมาณส้มมะนาวอะไรทำนองนี้นะคะ เวลามันโดนน้ำแล้วเนี่ย เออมันจะให้ความแบบว่านุ่มลื่นแบบว่าเกลี่ยง่าย ตีฟองง่าย แต่ว่าฟองจะไม่เยอะมากเหมือนพวกโฟมหลอดๆนะคะ ฟองเขาก็จะพอประมาณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาล้างออกนะคะ ไม่แห้งตึงเลย ตัวนี้นะคะเขาก็จะเคลมในเรื่องของการลดการอุดตันของสิวของสิ่งสกปรกที่จะอยู่ในผิวเรานะคะ แล้วก็ช่วยเป็น oil control ควบคุมความมันระหว่างวันได้ด้วย ตัวนี้น้องปัดใช้มาได้ประมาณนี้ละ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเออนี่ประมาณนี้แล้วนะคือประมาณหนึ่งในสามแล้วนะคะ ใช้ครั้งละหนึ่งปั๊มนะ ก็มีความรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่ามันมันล้างออกมาแล้วมันไม่เอียด ตัวนี้ก็คือชอบอยู่นะคะ แต่ว่าใช้หมดแล้วนี่เดี๋ยวเราจะมาฟันธงกันนะคะ ว่าตัวนี้จะได้กี่สตอกันแน่นะคะ ส่วนในเรื่องของการควบคุมในบันความมันก็คือช่วยได้บ้าง หลังจากที่น้องปัดล้างหน้าในตอนเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเริ่มวิธีการโกนหนวด <laughs> ซึ่งรู้สึกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเหมือนจะไม่ได้พูดถึงเรื่องการโกนหนวดนะเมื่อปีที่แล้ว skin care routine นะคะ เครื่องโกนหนวดไฟฟ้าที่น้องปัดใช้ตอนนี้นะคะ นั่นคือ Philips นะคะ รุ่น Aqua Touch ซื้อมาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนี้อยู่ที่ Boots ตอนนั้นเขาลดราคาอยู่นะคะ ตัว Aqua Touch นะคะเขาบอกว่าใช้ได้ทั้งตอนที่หน้าเราแห้ง แล้วก็ตอนหน้าที่เราเปียกสำหรับคุณผู้ชายที่แบบว่าล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราอยากโกนหนวดเลยตัวนี้มันก็จะสามารถใช้ได้เพราะว่ามันจะกันน้ำด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะความเกลี้ยงของหนวดนะอยู่ที่ประมาณ แปดทับสิบ เก้าทับสิบ นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะกดน้ำหนักด้วย ยิ่งกดแรงมากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งเนียนกริบ แต่ว่ามันจะเนียนไม่เท่ามีดโกนนะคะ หลังจากที่โกนหนวดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ขออนุญาตตีต่างเพราะว่าตอนนี้เป็นตอนคืน แต่ว่าจะมารีวิวแอปเป็นตอนกลางวัน <laughs> หลังจากที่โกนหนวดเสร็จปุ๊บ ก็จะใช้โทนเนอร์นั่นเองนะคะ โทนเนอร์ที่น้องปัดจะมาใช้ให้ดูกันวันนี้เออนะคะนั่นก็คือ Laneige นะคะ รุ่น Clear C นะคะ Advanced Effector นะคะ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Super Berry Extract ซึ่งใช้หมดไปขวดหนึ่งแล้ว แล้วก็ขวดนี้คือขวดที่สองก็คืออีเพื่อนน่ะมันใช้แล้วมันก็แพ้ มันก็เอามาให้ใช้อีกขวดหนึ่งจ้า แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะใช้ไม่แพ้ เออนะคะกดลงสำลีนะคะน้องปัดจะกดโดยประมาณ สามถึงสี่ กดให้สำลีเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันชุ่มนะสำลีจะได้ไม่บาดผิวนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราจะต้องบำรุงไหล่ด้วยไงเออขออนุญาตโป๊เปื่อยนิดนึงนะคะเช็ดเสร็จถึงลำคอเสร็จปุ๊บเอามาเช็ดบริเวณไหล่ นะคะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยก็บอกไปแล้วว่าดูแลไหล่ด้วยปีนี้ก็ยังดูแลไหล่อีกเหมือนเดิมนะคะเพราะเราจะทำ skin care routine เนี่ยแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะคะอ่าพอเสร็จปุ๊บเหลือฉันจะบอกเคล็ดลับให้นะคะเหลืออย่าเพิ่งทิ้งให้เอามาเช็ดหัวนมเนี่ยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเซ็นเซอร์ก่อน <laughs> เอามาเช็ดหัวนมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณเพราะว่าการที่เราเอาอ่าตัวโทนเนอร์อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องตัวนี้นะคะกับสำลีเนี่ยมาเช็ดบริเวณหัวนมเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นช่วยการผลัดเซลล์ผิวมันก็จะทำให้หัวนมเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้นิดนึงนิดนึงช่วยช่วยช่วยเออนะคะอ่ะหลังจากที่โทนเนอร์เสร็จแล้วนะคะก็มาสู่ขั้นตอนของน้ำตบกันน้ำตบก็ยังเป็นตัวนี้อยู่นะคะเซกิเซนะคะโลชั่นนะคะโคเซนั่นเองน้องปัดจะกดหนึ่งปั๊มแล้วก็ตบอัดเฉพาะบริเวณใบหน้าหนึ่งปั๊มเนาะเออตีเข้าไปเรื่อยๆมันอาจจะเยอะสักหน่อยแรกๆนะคะแต่ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยแอลกอฮอล์มันเยอะมันก็จะซึมเร็วนะคะตบเข้าไปเลยอัดเขาเรียกว่าอัดเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้น้อยก็เลยไม่เห็นผลกับตัวนี้นะคะ อ่ะแล้วก็อีกหนึ่งปั๊มบริเวณลำคอแล้วก็หัวไหล่แบบนี้นะคะรวมถึงช่วงเนินอกตรงนี้ด้วย อืมนี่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 ฮะหลังคอด้วยนะคะมันก็จะพอดีพอดีเลยกันหนึ่งปั๊มนะเออนะคะทาไหล่จนแบบว่าเมื่อเมื่อเราทำ skin care routine เมื่อปีที่แล้ว มีแฟนเพจทักว่าคุณพี่ไหล่นิสัยกว่าหน้าแล้วนะคะซึ่งถามว่าจริงไหมจริงอ่ะซื้อจะเทียบให้ดู <laughs> ดูดิขาวไปกว่าหน้าแล้วว่าตายแล้วนะคะอ่ะต่อมานะคะน้ำตบจะขออนุญาตใช้สองตัวเพราะว่าชอบน้ำตบมากแล้วก็โอกาสอุดตันน้อยใครที่อยากจะใช้ skin care เยอะๆแต่ว่ากลัวที่จะอุดตันแทนที่เราจะไปอัดครีมอัดครีมอัดครีมนะคะแล้วก็มาอัดน้ำตบเอาเพราะน้ำตบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบานะคะตัวที่ใช้นั่นคือปิ้งนารูโกะตัวนี้นะคะเพิ่งใช้ได้ไม่นานลดไปประมาณนี้ละแต่จะบอกว่าฉันชอบมากเลยอะชอบ feeling ชอบ texture ชอบกลิ่นชอบ everything เลยตายแล้วจะติด the best หรือเปล่าเนี่ยรอให้ใช้หมดก่อนแล้วก็มาลุ้นเอานะคะนารูโกะนะคะ Rare Job Tear นะคะเป็นน้ำตบสูตรลูกเดือยซึ่งเขาบอกว่าตัวสีแดงลายสีแดงเนี่ยมันจะมีทั้งเซรั่มทั้งครีมเขาจะช่วยในเรื่องของการกระชับรูขุมขนเป็นหลักให้ความชุ่มชื้นสำหรับที่พวกรูขุมขนบาน <laughs> นะคะซึ่งใส่เราชอบมาก happy มากมากมากๆเลยเรามาดูเนื้อกันนะเนื้อ มันจะเป็นน้ำออกสีเหลืองๆนิดนึงอ่าแบบนี้ว้ายหล่นๆย้อยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเป็นน้ำแบบ watery จ๋ามากเลยอะ warm มือก่อนแล้วก็ซึมเร็วเร็วนะคะอ่ะ แป๊บเดียวซึมแล้วจ้ะนี่นี่คือซึมหมดแล้วนะนี่คือหน้าฝืดละนี่เห็นไหมอืดละเออนะคะซึ่งมันจะไม่ทำให้หน้าเราเนี่ยมันมากกว่าเดิมเลยมันลดลดนะคะอ่ะส่วนตัวนี้จะไม่ใช้บริเวณไหล่เพราะว่าไหล่หนึ่งเสียดายหาซื้อยากแล้วก็สองเลยนะคะไหล่เนี่ยรูขุมขนมึงไม่ต้องกระชับเนาะ <laughs> ไม่ไม่ไม่เหมือนหน้ารูขุมขนไม่บานเหมือนหน้านะคะอ่ะตัวต่อมานะคะจะใช้เป็นสเปรย์ปิดเออซึ่งปกติปีที่แล้วเนี่ยใช้สเปรย์เปิดเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้เปลี่ยนละใช้เป็นสเปรย์มาปิดเอาจริงๆแล้วใช้ก่อนใช้หลัง น้องปัดส่วนตัวนะจากที่ใช้ก่อนมาปีหนึ่งใช้สเปรย์แบบหลังฉีดหลังๆมาปีหนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างว่าอุ้ยอันก่อนจะต้องถูกอันหลังจะต้องผิดอันหลังจะต้องถูกผิดอันหลังก่อนจะต้องถูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะคะตัวนี้ยี่ห้อเลอสกินเออนะคะเป็นอ่าสเปรย์เมือกหอยทากนะคะชื่อ Snail Whitening Mist Moisturizing and Repair อ่ะ จะมาฉีดให้ดู เออถึงไหล่ด้วยประมาณ หกเจ็ด ปั๊มโดยประมาณนะคะคือตัวนี้ก็เป็นสเปรย์เมือกหอยทากแต่ไม่ได้แบบยืดอะไรขนาดนั้นนะเป็นสเปรย์ที่เนื้อเบาแล้วก็ค่อนข้างที่จะซึมเร็วนะคะน้องปัดก็จะฉีดหน้าคอแล้วก็ไหล่รวมถึงเนินอกด้วยอีกเช่นเคยนะคะอ้าวจบในเรื่องของน้ำตบไปแล้วคราวนี้มาถึงตัวนี้บ้าง นั่นคือ Q Paste Pore Solution นะคะ Pore Clearing สองเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ อ่าตัวนี้นะคะหลายคนสงสัยมากเลยว่าใช้ยังไงอืมจากน้องปัดใช้ส่วนตัวอีกเหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกใช้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเช็ดโทนเนอร์เสร็จปุ๊บลงตัวนี้เลยนะคะแต่ปีนี้มาลงน้ำตบก่อนแล้วก็ทาตัวนี้ตามเลยนะคะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแตกต่าง ในเรื่องของการลดการอุดตันมันก็ยังทำได้ดีอยู่นะคะอ่ะกดหนึ่งปั๊ม ปึ๊ดนะคะแล้วก็ลงบริเวณทั่วใบหน้านะคะตัวนี้จะไม่ลงลำคอแล้วก็ไม่ลงหัวไหล่นะเพราะว่ามันเป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ตัวนี้นะคะแห้งเร็วมาก happy มากเลยนะคะที่สำคัญเลยนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยหลังจากที่หน้าเรานะคะลงละเลงน้ำตบ essence เป็นที่เรียบร้อยนะคะเรามาโฟกัสอันที่ใต้ตาบ้างนะคะใต้ตาน้องปัดใช้อยู่ตอนนี้นะคะนั่นคือ The Body Shop Moisture White Shiso Eye Serum นะคะ อ่าตัวนี้นะครับเป็น eye cream แต่ว่าเป็นเซรั่มเนื้อจะเป็นแบบนี้ปึ๊ดเป็นเนื้อสีขาว เออนะคะน้องปัดก็จะกดมานิดเดียวไม่เต็มปั๊มต่อหนึ่งข้างนะคะแล้วก็เกลี่ยใช้นิ้วนางนะคะวนวนออกไปในทิศทางเดียวกันไม่ถูไปถูมาแบบนี้ไม่เอานะคะวนออกแบบนี้อ่ารวมไปถึงบริเวณเปลือกตาด้วยเพราะว่าเปลือกตาเราก็ต้องการบำรุงเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เนื้อเซรั่มค่อนข้างที่จะซึมเร็ววนออกนะคะวนออกใช้วิธีการหมุนวนแบบนี้อ่ะใกล้ๆดีกว่าวะเออวนออกแบบนี้ นะคะเลยไปถึงบริเวณตีนกาด้วยที่เรากังวลก็ใช้ eye cream ตัวนี้แหละนวดเพราะว่า eye cream บางตัวเนี่ยเขาจะเคลมในเรื่องของริ้วรอยนะว่าช่วยลดเลือนรอยตีนกาได้แล้วก็ช่วยลดเลือนความหมองคล้ำรอบดวงตาได้ถ้าสมมติว่าเขาเคลมว่าช่วยลดเลือนรอยรอบดวงตาได้เนี่ยแต่บางคนน่ะทามาไม่ถึงตีนกาไงสุดแค่นี้มันจะไปช่วยตีนกายังไงวะคุณไม่งง นะคะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็กายภาพเอ่ยก็ดีเอ่ยมันต้องมาพร้อมกันนะคะคุณลูกขาอ่ะแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้คือซึมเร็วนะคะอย่างที่บอกนะคะต่อมาเมื่อรอบดวงตาเรามีเซรั่มแล้วรอบดวงตาเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้ครีมเช่นเดียวกันนะคะครีมที่เราปัดทดลองใช้อยู่ตอนนี้นะคะนั่นก็คืออ่า Skin Food Super Berry นะคะ Multi Eye Cream นะคะ Anti Wrinkle Effect โดยเฉพาะเลยเป็น super size ขนาด เจ็ดสิบแปดมิลลิลิตร ราคาอยู่มัน ห้าหกร้อย บาทนะคะใช้มานานมากใช้มาเป็นเดือนประมาณแบบสองเดือนแล้วอะ eye cream นางยังไม่แบบนางยังไม่ไปไหนมาไหนเลยเพราะเราไซส์ใหญ่มากคุณขาอะจะไม่ใช้นิ้วในการล้วงควักนะคะเพราะว่าหลายท่านก็กังวลในเรื่องของความสกปรกว่าคุณแม่มันจะสกปรกนะคะเอานิ้วจกขึ้นจกลงตายแล้วคิดว่าจกปลาอย่างนี้นะ ก็จะใช้เป็น cotton bud ตัว cotton bud เนี่ยบอกกันเลยว่าซื้อถูกที่สุดถูกที่สุดหาถูกที่สุดไม่จำเป็นว่าต้องอ่อนไม่จำเป็นว่าต้องแข็งไม่ต้องเลือกคัดสรรเป็นพิเศษว่าสำลีตรงนี้จะหนาจะตึบจะบางหรือว่ายังไงไม่ต้องเพราะว่าเราใช้ตักเสร็จปุ๊บเราก็ทิ้งเลย <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องปัดจะมาแชร์วิธีการประหยัดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะเริ่มจากการตักเนื้อครีมก่อน ประมาณนี้ นี่เออประมาณนี้ต่อหนึ่งข้าง อ่ะปลายปลายเสร็จแล้วก็จกอีก ปลายปลายถ้า cotton bud อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพราะว่าเราใช้เพียงด้านเดียวนะคะน้องป่านแนะนำให้เอากรรไกรมาตัด เพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันยังไม่ได้ใช้ถ้าทิ้งเลยมันจะเปลืองเอามาตัดครึ่งแบบนี้ปึ๊ดด้านที่จกแล้วทิ้งไป <laughs> ส่วนด้านที่ตัดไว้เอาไว้ใช้ต่อในช่วงตอนกลางคืนหรือเอาไว้ใช้ต่อในช่วงตอนเช้าอ้ายตายแล้วประหยัดค่ะคุณแม่ประหยัดนะคะเออเราเกิดมาในยุคสมัยที่ต้องกัดฟันสู้นะอ้าวกระปุก eye cream กูไปไหนวะเนี่ย <laughs> ตายแล้วเพิ่งใช้เมื่อกี้หายอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนะคะอ่ะเราอยู่ในยุคที่ต้องประหยัดนะคะเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะอย่างว่าแหละเธอหลายคนบ่นจริงๆบ้านฉันก็กระทบหลายคนบ่นบ่นบ่นว่าขายของไม่ดีเลยเพื่อนฉันขายของอยู่ในห้างจนได้เอ่ยปากว่าห้างไม่มีคนเดินอุ้ยตายแล้วคุณพระไม่น่าเชื่อนะคะอ่ะเรามาเกลี่ยนะคะเหมือนเดิมใช้วิธีการหมุนวนหมุนวนแบบนี้ลงลงมาถึงตีนกาด้วยช่วงบริเวณตีนกาคือช่วงนี้เวลาเรายิ้มเนี่ยตีนกามันจะขึ้นนึกออกไหมคะแล้วก็วนให้ eye cream เขาได้ไปถึงแล้วเขาก็ได้ซึมเข้าไปทำงานนั่นเองแล้วก็ข้างนี้ ตัวนี้นะคะจะไม่มีกลิ่นเนื้อครีมค่อนข้างที่จะหนักนะคะสำหรับตอนเช้าน้องปัดไม่แนะนำเลยว่าให้ทาเยอะเดี๋ยวมันจะทำให้คอนซีลเลอร์ใต้ตาของเราที่เวลาเราแต่งหน้าด้วยมันจะไหลถึงเนื้อครีมจะหนักนะคะแต่ว่ามันก็สามารถซึมได้ด้วยดีไม่งอแงตราบใดที่เรายังวนนวดมันช่วยมันนะคะมันก็จะซึมได้ดีนะคะอ่ะหลังจากที่อายจบนะคะคราวนี้เรามาถึงในขั้นตอนของการลงเซรั่มกันบ้างแล้วนะคะเซรั่มที่น้องปัดจะมาเปิดสิ่งตัวแรกเลยนะคะนั่นก็คือปี อีนี้ใช้ดีมากเลยอย่าเธอจะไม่อยากจะบอกเลยนะคะหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะเดอะแซมนะคะชื่ออะไรธนาคาหรือเปล่าฉันอ่านถูกไหมธนาคาพอ Tightening Serum นะคะเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของการลดแล้วก็กระชับรูขุมขนของเราโดยเฉพาะเลยนะคะเนื้อก็ดีดีอะคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวบีบเนื้อให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้จริง เนื้อมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมดูความ watery ของมันสิดูความแบบว่าดูความเบาดูความฉ่ำของมันสิคุณค่ะมันเลิศจริงๆวิธีใช้นะคะน้องปักก็จะบีบสองปั๊มลงบนฝ่ามือนะคะแล้วก็ warm แล้วก็ ปาดไปตามแนวโพรงขนเออแบบนี้แบบนี้ ลดการอุดตันลดการเกิดสิวอะไรก็ว่าไปนะคะตามทฤษฎีแล้วก็ทำตามเขา แป๊บเดียวซึมแล้วคุณซึมแล้วค่ะคุณขามันซึมเร็วมากเลยนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยว่าเดอะแซมเนี่ยเขาอำลาบ้านเราไปแล้วนะคะเพราะว่าขายไม่ดีนะคะจริงๆเดอะแซมของดีเยอะนะแต่ทำไมขายไม่ได้สู้สกินฟูดสู้อีทูดี้แม่ที่แบบว่ายังสามารถอยู่ได้ถัดมาจ้าอ่ะปิ้งนะคะตัวนี้คือดีลาเทคครีม อ่านถูกไหมนะคะเป็นครีม whitening นะคะแล้วก็เป็นครีม anti aging มาในตัวตัวนี้ต้องบอกก่อนตามตรงว่าแบรนด์ส่งมาให้ซึ่งน้องปัดก็ใช้หมดไปประมาณครึ่งขวดแล้วนะคะตัวนี้ เนื้อครีมเขาจะเป็นข้นๆขาวๆข้นๆแบบนี้นะคะอ่ะถึงจะเป็นเซรั่มนะคะแต่เนื้อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปทางครีมสักนิดหนึ่งนะคะตัวนี้เนื้อเกลี่ยง่ายซึมเร็วน้องปัดจะกดประมาณ หลายปั๊มอยู่ <laughs> นะคะแบบว่า unlimit นะคะแล้วก็ warm เหมือนเดิม เนื้อครีมเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะซึมเร็วนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะเขาเซตตัวเป็น matte นะคะเพราะฉะนั้นแล้วสาวผิวมันอย่างดิฉันก็ไม่ต้องกังวลใดทั้งสิ้นค่ะแต่ยังไม่จบค่ะเราจะมากดปั๊มต่ออีกเออเพื่อที่จะมาลงบริเวณลำคอแล้วก็บริเวณหัวไหล่ของเรานะคะเออปั๊บปั๊บแบบนี้ถัดมานะคะตัวนี้ฉันบอกเลยว่าขาดไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งเหมือนอวัยวะของดิฉันไปแล้วนะคะซื้อแบบตุนเยอะมากแล้วก็ใช้เยอะมากเลยนะคะนั่นคือ La Roche-Posay Effaclar K Plus นะคะตัว K อธิบายอีกรอบหนึ่งคืออธิบายมาหลายคลิปแล้วแต่สำหรับท่านใดที่เพิ่งมาดูครั้งแรกนะคะ K กับ Duo ต่างกันยังไง Duo จะเน้นในเรื่องของรอยแดงรอยดำจุดด่างดำนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่แต่ K จะเน้นในเรื่องลดการอุดตันป้องกันการเกิดสิวใหม่มากกว่าตัว Duo เนื้อตัวนี้เขาจะเป็นแบบนี้เป็นเนื้อสีขาวนะคะแต่ว่าซึมเร็วแล้วก็เกลี่ยง่ายชอบมากเลยนะคะไม่มีน้ำหอมด้วยอ่ะแต้มห้าจุดแล้วก็เกลี่ยเลยจ้า ขั้นตอนการลงเซรั่มจบไปแล้วนะคะ คราวนี้มาถึงครีมบ้างนะคะ ครีมหรือ day cream ที่น้องปัดใช้ในตอนเช้านะคะเป็นตัวนี้ปิ้งอีนี่ก็เลิศนะโอ้ยตายแล้วจะบอกเลยว่าปีนี้นะของแบบที่ฉันใช้แล้วชอบเยอะมากเลย The Best เนี่ยท่าทางจะคึกคักน่าดูเลยนะคะอ้าวตัวนี้นะคะนั่นคือ Skin Food นะคะ ชื่อรุ่นว่า Garbage อ่านถูกไหม <laughs> Garbage Oil Control Fluid นะคะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สาม สูตรนะคะสำหรับในรุ่น For Men นะคะ นั่นคือสูตร Oil Control สูตรแรกสีเขียว สูตร Moisture นะคะ ขวดสีฟ้า แล้วก็สูตร Whitening ขวดสีขาวนั่นเองนะคะ ซื้อตัวนี้มาใช้แล้วชอบมาก แล้วก็แบบไปตามล่าสูตร Whitening มาอีก อ่ะเดี๋ยวจะได้เห็นกันในคลิปเหอะนะคะ กด สองถึงสาม ปั๊มบนต่อหนึ่งใบหน้าเหมือนเดิมนะคะ warm เนื้อเขาจะเป็นเนื้อ fluid ที่เขาบอกว่าบางเบาซึมเร็ว แล้วก็ช่วยในเรื่องการควบคุมความมันสำหรับท่านผู้ชายโดยเฉพาะนะคะกลิ่นน้ำหอมจะเป็นกลิ่นของผู้ชายที่ออก sport sport ตามสไตล์นะคะ ซึ่งไม่ชอบเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่าก็ใช้ได้ เพราะว่าน้ำหอมเขาก็อาจจะไม่แรงมากนะคะ แล้วก็อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก <laughs> บริเวณลำคอแล้วก็ไหล่จ้า เออนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น for men เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นแบบว่า three in one เลยทีเดียวนะคะ คือรวบรวม สาม step ไว้ในหนึ่งเดียวและสำหรับท่านผู้ชายที่มีความรู้สึกว่าเกียจคร้านในการทาครีม ในการบำรุงผิวนะคะ น้องปัดก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ ตัวเดียวก็คือจบเลย แต่น้องปัดเอามาใช้เป็น day cream เพราะว่าเนื้อมันเบาจริงๆ เหมาะจริงๆสำหรับใช้ในตอนเช้า จะไม่แบบว่าสร้างความเหนียวเหนอะหนักให้กับการลง makeup ของเรานั่นเองค่ะ อ้าว ก่อนจะไปขั้นตอนของครีมกันแดดนะคะ ขออนุญาตเมาส์ก่อนว่าประสบการณ์กระเทยมาอีกแล้วนะคะ บันทึกลับของกระเทยมาอีกแล้วนะคะอ่ะเรื่องมันมีอยู่ว่าย้อนกลับไปเมื่อสมัยคุณพี่อยู่ประมาณมัธยมนะคะ รู้สึกจะมัธยมต้นนะ สมัยนั้นแดนเนรมิตยังไม่ปิดกระเทยจ้ารวมตัวกันสามคนนะคะสามนางสามสาวทีสเกิร์ตนะคะ อันประกอบไปด้วยปิ้งก็คือลูกอะน้องออดีออจำกันได้ไหมในคลิป ที่น้องปัดพาไปเที่ยวนะคะ แล้วก็ปิ้งอีนมนะคะ อีนมปาด้านะคะ <laughs> ไปกันสามคนนะคะ แต่ที่มั่นที่สุดเลยนะคะ คืออีนมปาด้านะคะ โอ้ยคุณขากระเทยอย่าไม่รู้เอาความมั่นอกมั่นใจมาจากไหนมันมั่นนะคะ อีนมจิกวิกไปจ้าเออจิกวิกไปนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อคอกระเช้าเป็นแบบคือตอนนั้นอะอยากจะใส่สายเดี่ยวแต่ว่าไม่มีเงินซื้อก็ไปขโมยแบบเสื้อคอกระเช้าแม่มาใส่ <laughs> แล้วก็อุปโลกว่าเป็นสายเดี่ยวคุณนึกออกไหมคะสายตรงนี้แบบคอกระเช้ามันจะใหญ่ๆใช่ไหมอีนี่ก็พันแบบว่าหมุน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 ให้มันเล็กๆลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีวิธีตามภาษากระเทยเนาะคุณค่ะอยากสวยแต่ไม่มีเงินนะตามภาษาเด็กนะคะแล้วก็นัดเจอกันที่หน้าแดนเนรมิตนะคะ แล้วก็อ่ะเข้าไปเข้าไปเล่นนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บแต่ความพีคมันอยู่ตรงที่อีเครื่องสุดท้าย คือถ้าใครพอนึกออกหรือใครเคยไปนะคะ เดินตรงเข้าไปก่อนเลยตรงทางเข้ามันจะเจอพรมวิเศษก่อนเลยอยู่ข้างซ้ายมือเออแต่อีอีพวกอันนี้ไม่เล่นไงไปเล่นอย่างอื่นก่อนแล้วก็ตั้งใจว่าจะเก็บอีพรมวิเศษเนี่ยไว้เล่นสุดท้ายนึกออกไหมคะก็ไปเล่นรถบัมเล่นอะไรแบบโอ๊ยตายแล้วก็สนุกสนานตามเรื่องเนาะเสร็จแล้วก็มาปิดท้ายด้วยอีพรมวิเศษเนี่ยเออนะคะแต่บอกก่อนเลยว่าอีนี่ไม่ได้เล่นเพราะอีนี่ไม่ไหวแล้วอีนี่เวียนมากเลยแบบว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยเวียนหัวก็เลยกลายเป็นว่าขึ้นไปสองคนคืออีนมกับอีออนะคะแล้วก็สวยก็เทยมั่นใจไงเพราะจิกวิกมาแล้วนึกออกไหมซึ่งตอนนั้นหัวโปก <laughs> หัวโปกแบบว่าคุณนึกออกไหมคะด้วยความที่หัวโปก ไม่มีผมให้เกาะให้เราเอากิ๊บหนีบไม่มีผมให้เราแบบว่าสามารถทำวิธีแบบว่าให้วิกเนี่ยมันยึดกับหัวเราเนี่ยได้ดีสมัยนั้นกาวติดวิกเนี่ยก็ยังไม่ดังยังไม่เป็นที่แพร่หลายคือกระเทยไม่รู้จักกับพูดง่ายๆก็ยึดได้ตามเท่าที่จะยึดวิกอะคุณนึกออกไหมคะอีนี่ก็มั่นนั่งตรงกลางจ้าข้างๆก็เป็นอีออนะจ๊ะพอคราวนี้พรมวิเศษมันเริ่มมันเริ่มแบบว่าเขาเริ่มไอ้นี่แล้วลักษณะของพรมวิเศษมันหมุนมันก็จะหมุนแบบนี้ใช่ไหมเออคุณนึกออกไหมคะเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดการแรงเหวี่ยงแบบนี้ <laughs> อีนมอ่ะเดี๋ยวดิฉันขอใช้วิกเป็นการยกตัวอย่างแล้วกันว้ายมีผมแล้วสวยเลยอ่ะ <laughs> ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนก็เอาความมั่นใจมาจากอีนมเมื่อสิบปีที่แล้วนั่นแหละ <laughs> นะคะอ่ะขอให้นึกภาพตามคุณแม่ก่อนแป๊บหนึ่งพอเราไปนั่งลงอีเครื่องนั้นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัว safety อยู่นะคะซึ่งตัว safety เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเหมือนแท่งยาวๆอย่างนี้สองแท่งแล้วก็มาล็อกไหล่เราไว้นะคะแล้วอีตัวแท่งที่มาล็อกไหล่เนี่ยมันจะมีคันจับอยู่สองคันนะคะอย่างนี้ซ้ายขวาเพื่อที่จะให้เราแบบว่า เอาเอาไว้แบบยึดติดไงเวลามันเหวี่ยงอะไรเงี้ยเออใครเคยเล่นก็จะพอนึกออกนะคะแรกๆเขาก็แบบว่าเปิดเครื่องแบบธรรมดา slowly ก็เริ่มแบบว่าเหวี่ยงไปเรื่อยๆกระเทยก็สนุกสนานกรี๊ดกราดอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบสนุกสนานอีคนบังคับอีคนบังคับเครื่องเล่นเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่ากระเทยเนี่ยกรี๊ดกราดเอาแล้วเริ่มเพิ่มความเร็วนะผมมันจะเข้าเข้าหน้าเข้าตาเลยกูนักหนาวเนี่ย <laughs> วิก พอความเหวี่ยงเริ่มมากขึ้นนะคะความเร็วเริ่มมากขึ้นผมอ่ะมันเริ่มมีการเหวี่ยงไปตามแรงโน้มถ่วงคุณนึกออกไหมคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมเออแล้วอีโนมเลือกทรงไหนไม่เลือกเลือกทรงนุ่นบนนู้นคุณขาความยาวปะตูดแบบยาวมากเลยอ่ะผมข้างหลังมันอ่ะมันก็เหวี่ยงไปอย่างนี้นึกออกไหมว่าเราหมุนอย่างนี้ อีผมข้างหลังมันก็ไปอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ ผมด้วยความที่ผมมันยาวมันก็ไปฟาดหน้าอีออซึ่งนั่งอยู่ข้างๆมาอีออก็โดนผมตีแต่อีออไม่ได้จิกวิกนะอีออก็คือหัวโปกไปนะคะเพราะว่ากระเทยมีเงินซื้อวิกแค่อันเดียว <laughs> สวยหมดกลุ่มไม่ได้นะคะพอผมมันไปตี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 หน้าอีอออย่างนี้อีออก็ร้องกี้ก้ากี้โอ้ยอีนมอีนมผมตีผมตีอะไรอย่างเงี้ย อีนมด้วยความที่ว่าผมตีหน้าเพื่อนมือจากที่แบบว่ากรีดกายร้องก็เอามือนึงเนี่ยจับผมไว้แล้วก็บวกกับความเร็วที่ว่ามันเริ่มเพิ่มขึ้นอีกมือข้างหนึ่งก็จับอีกคันจับไว้นะคะก็จะกลายเป็นอย่างนี้ผมก็ไม่ฟาดหน้าแล้วคราวนี้อีอีคนบังคับเครื่องเริ่มแล้วเริ่มเห็นแล้วว่ากระเทยแบบว่ามีเสียงกรีดกรีดกราดก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะคะเพิ่มความเร็วแบบสุดขีดเลยแบบหมุนปุ๊บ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 อย่างนี้นะคะด้วยความที่อีนม มือข้างหนึ่งจับวิกไว้มือข้างหนึ่งจับอย่างเงี้ยแต่เร็วมากเร็วจนแบบว่ามีความรู้สึกว่ามันบอกว่ามีความรู้สึกว่าตัวจะหลุดออกจากเครื่องเล่นอีโนก็ทนไม่ไหวก็เอามือข้างที่จับวิกอยู่มาจับอี safety อยู่อย่างนี้แล้วก็หมุนหมุนหมุนไปอย่างนี้สักพักหนึ่งค่ะคุณค่ะด้วยความที่วิกอีนมเนี่ยก็แบบว่าเครื่องยึดเหนี่ยวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะมือสองข้างก็จับ safe อยู่แล้วหมุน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 อย่างนี้เสร็จปุ๊บวิกก็กระดุดเล่นเลยไป ปกติก็หัวโปกแบบว่าโลนแบบว่ากำลังผมสยายอยู่วิกกระเด็นหลุดปลิวไปอย่างนี้นะคะกระเทยก็อายอายนะคะแล้วก็กรี๊ดกรายไปด้วยนะคะมือก็ยังต้องจับอยู่นะคะอายผมก็อายนะคะแต่จุดพีคอยู่ตรงที่ว่าอีผู้ชายอ่ะข้างล่างที่เขาดูอยู่อ่ะที่มันยืนอยู่ข้างๆพี่เนี่ยพอมันเห็น อีวิกกับปลิวออกไปแบบนี้นะคะมันบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงกระสือกระสือ <laughs> นึกออกไหมว่ามีแต่หัวหลุดออกมานะคะคิดว่ากระเทยเดี๋ยวหัวหลุดออกไปนะคะโอ๊ยตายแล้วมันเป็นความแบบว่าเป็นเป็นความอัปยศของกระเทยจริงๆนะคะคุณค่ะเรื่องมันก็ประมาณนี้นะคะอ้าวคราวนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของ skin care กันต่อนะคะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะกันแดดเออน้องปัดจะใช้เป็นตัวนี้นะคะจากแบรนด์ The Face Shop นะคะ Nature Sun นะคะ No Shine Hydrating Sun Cream ค่ะเป็นครีมกันแดดที่ควบคุมความมันด้วยแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นไปด้วยในตัวเหมือน ทู in วัน นั่นเองนะคะเนื้อครีมเขาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ให้ดูเนื้อก่อนเป็นเนื้อสีขาวที่จะค่อนข้างข้นนะคะเออเวลาเกลี่ยไปตอนแรกเหมือนจะขาวนะแต่สรุปแล้วว่าไม่ให้สีนี่เห็นไหมมันก็จะแบบว่าเป็น invisible หายไปเลยไม่ได้ขาวหน้าแต่อย่างใดนะคะอ้าวเรามาลองกันเลยนะคะน้องปัดจะใช้สองข้อนิ้วเต็มๆเลยนะคะซึ่งครีมตัวนี้ก็ใกล้หมดแล้วด้วย เออขออนุญาต เค้นมันออกมาก่อนนิดนึง นี่แบบนี้นะคะก็จะใช้ เต็มเลยนะคะ ปึ๊บเกลี่ยห้าจุด แล้วก็ทาวนรวมถึงบริเวณใต้ตาแล้วก็เปลือกตาด้วยนะคะน้องปัดก็จะทาไปเลยเพื่อที่จะได้ปกป้องด้วยอ่ะพอเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นว่าอุ๊ยไม่มีสีฉะนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชายก็ใช้ได้คุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะสำหรับใครที่กลัวว่ามันจะห่อแล้วเวลาเราลงแป้งไปเนี่ยหน้ามันจะขาวกว่าเดิมนะคะอ่ะข้อแรกเสร็จไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาลงข้อที่สองต่อกันเลยนะคะกันแดดเนี่ยบอกกันเลยว่าต้องใช้ในปริมาณที่เยอะนะเพื่อที่จะให้มันปกป้องเราได้เต็มที่ตามค่า เอส พี เอฟ ที่เขาเคลมไว้ แต่กันแดดตัวนี้มันดีอยู่ตรงที่ว่ามันทาหนายังไงเนี่ยมันก็ไม่ห่อเออเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เยอะได้อย่างสบายใจนะคะ เสร็จในส่วนของหน้าคอแล้วก็ไหล่นะคะเหลือแขนแล้วก็ลำตัวที่เราจะต้องใช้กันแดดในการปกป้องผิวของเราอยู่นะคะน้องปัดจะใช้เป็นตัวนี้ B O L B O L U V Anti Pollution นะคะสูตร Fresh Bright นะคะสูตร Fresh เนี่ยก็หมายถึงว่าทาเสร็จแล้วเนี่ยจะรู้สึกเย็นสดชื่นแล้วก็อุณหภูมิของผิวเนี่ยจะลดลงนะคะเขาว่าสูตร Bright แล้วก็สูตรคำว่า Bright เนี่ยหมายถึงว่าทาเสร็จปุ๊บแล้วก็ขาวเลยทันทีนะคะปรับสีผิวแต่ตัวนี้บอกกันเลยว่าปรับสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติไม่ได้ขาววอกลอยเหมือนแบบพวกครีมพิตตี้นะคะอ่ะให้ดูก่อนแขนข้างแรก เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูกันทั้งสองข้างนะคะเนื้อครีมตัวนี้ฉันบอกเลยว่าโคตรดีเลยอ่ะบางเบาซึมเร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนึบหนับแล้วก็ไม่เป็นคราบให้เสื้อผ้าของเราด้วยนะคะมันเลิศมากจริงๆเลยนะคะอ่ะก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ขาวแบบว่าอุ้ยลอยเหาะอะไรขนาดเบอร์นั้นนะคะสีผิวก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเป็นธรรมชาตินะคะแต่ก็อาจจะ bright ขึ้นสักนิดหน่อยนะเอออันนี้เราก็ทาทั้งแขนเลยนะคะอย่าลืมด้วยนะเนี่ยบริเวณข้อศอกแล้วก็บริเวณใต้ท้องแขนหลายคนเนี่ยทาแล้วก็ลืมทาบริเวณใต้ท้องแขนนะคะซึ่งบริเวณนี้ก็ต้องการการปกป้องจากแสงแดดเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ลงตัวนี้ที่บริเวณขาทั้งสองข้างเช่นเดียวกันจ้าก่อนจะออกจากบ้านนะคะก็มีการเติมแป้งกันนิดหน่อยนะคะน้องปัดมีให้เลือกสองแบบนะคะนั่นก็คือแป้งโปร่งแสงแบบนี้นะคะกับแป้งที่ผสมรองพื้นแบบนี้เป็นแนวทางให้สำหรับคุณผู้ชายเหมือนน้องปัดนะคะหรือคุณผู้หญิงที่ไม่ต้องการโบ๊ะเนี่ยได้เลือกกันนะคะตัวแรกเลยนะคะตลับสีเขียวเดี๋ยวจะทาให้ดูอย่างละครึ่งหน้าแล้วกันเนาะนั่นคือเซซานนะคะซื้อมาจากญี่ปุ่นชื่อรุ่นอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าสีที่น้องปัดใช้คือสี อี เอ็กซ์ สาม นะฉันบอกเลยว่าสีในตลับกับสีที่เวลาทาออกมาจริงแล้วมันไม่ตรงกันโชคดีโชคดีที่ตอนไปซื้อมันมี tester ให้จะเห็นว่า อี เอ็กซ์ ศูนย์สาม สีเข้มมากมากๆค่ะคุณขาน้องปัดอะคือตอนแรกอะจะซื้อ อี เอ็กซ์ สอง เพราะมันมี หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหรือเปล่าไม่แน่ใจคือไปลองมาแล้วสองเฮ้ยทำไมมันยังขาววะสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจซื้อสามมาซึ่งพอดีกับสีผิวแต่ตัวนี้สำหรับเจ้าเซซานตัวตลับเขียวนะคะน้องปัดละใช้แล้วยังมีสีที่ติดเทาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ยังไม่โดนเท่าไหร่สู้ ซี เอ ไม่ได้สู้มาจอริก้าไม่ได้นะคะใช้แป้งคาบุกิอันละแปดสิบเก้าบาทนะคะที่ซื้อมาจากวัตสันนะครับปัดวนแบบนี้เออนะคะแล้วก็ ครึ่งหน้าก่อน อ่าแบบนี้ จะให้ดูว่าเออแป้งที่ไม่ผสมรองพื้นกับผสมรองพื้นเนี่ยมันให้ layer ที่แบบว่า ต่างกันไหมมันจะดูหนาต่างกันหรือเปล่านะคะอืมดูดิคิดดูดิขนาดในตลับเนี่ยสีดำปื๊ดขนาดเนี้ยแต่ทาออกมาแล้วกลายเป็นสีหน้าฉันอะซึ่งสีหน้าฉันประมาณ เอ็น ซี ยี่สิบห้า เอ็น ซี สามสิบ คุณคิดดูสิเพราะฉะนั้นแล้วแป้งตัวนี้ก่อนจะซื้อฉันแนะนำให้ทุกคนว่าต้องลองด้วยตัวคุณเองนะคะ tester ต้องมีถ้าอันไหน tester ไม่มีอย่าเพิ่งซื้อครึ่งหน้าให้ดูใกล้ๆนะคะเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีอารมณ์แบบ ติดเทาๆอยู่เนี่ยเห็นไหมติดเทาๆนิดนึงอยู่แต่ว่าสีเนี่ยเป็นสีที่สีผิวน้องปัดเลยนะคะส่วน อีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็น Rimmel Stay Matte นะคะ ตัวนี้คือแป้งโปร่งโปร่งแสง Transparent สี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ โปร่งสีอ่าใช้แป้งอันเดิมปัดบน ให้ดูนะคะ finish ของทั้งสองข้างกันใกล้ๆก่อน ตัวนี้ก็คือเห็นไหมจะบางเบาแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ ส่วนตัวนี้จะปกปิดได้มากกว่า แต่ว่าจะให้สีมากกว่านะคะ เห็นไหม ฉะนั้นแล้วก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่ชอบเอานะคะอ้าววันนี้นะคะ ตอนกลางวันจบกันไปแล้วนะคะกับ skin care routine ส่วน part ต่อไปจะเป็นตอนกลางคืน เออ แล้วก็มาพร้อมกับเรื่องผีน่ากลัวน่ากลัวอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะสนุกสนานแค่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ ที่ช่องน้องลูกปัดมิสาซากินะคะคุณวันนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย